แม่นอีกแล้ว น้ำตาลชลิตาเคาะ Top 3 มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2023 ตรงเป๊ะยันลำดับ โดนแซวยับใบ้หวยหน่อยแม่ ปิดม่านการประกวดไปอย่างสวยงามกับรอบ Final Competition ของเวทีนางงามมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2023 แอนโทเนียโพซิลคว้ามงกุฎไปครองได้สำเร็จ ท่ามกลางความตื่นเต้นและลุ้นระทึกของกองเชียร์นางงามในห้องส่งและทางบ้าน เรียกได้ว่าก่อนประกาศรายชื่อสาวงามผู้เข้ารอบ 5 คนสุดท้าย แฟนๆ ต่างคาดเดาผลการประกวดไปหลากหลาย รวมถึงกูรูนางงามอย่างสาวน้ำตาล ชลิตาที่ออกมาเคาะ Top 5 Miss Universe Thailand 2023 ระบุว่าคือ ปวีณาสิงห์ทกวาน หมายเลข 04 MUT ภูเก็ต กิรณาจัสมินชูเทอร์ หมายเลข 20 MUT แม่ฮ่องสอน ฉัตรนลินโชจิรวราฉัตรหมายเลข 27 MUT ประจวบคีรีขันธ์ แอนโทเนียโพซิล หมายเลข 31 MUT นครราชสีมา เจนนี่ เจนนิเฟอร์โจน หมายเลข 37 MUT สุราษฎร์ธานี งานนี้แฟนนางงามบางคนกลับมาดูโพสต์ดังกล่าวต่างพากันขนลุก เพราะผลดังกล่าวไม่พลิกโผถึง 4 คน ได้แก่แอนโทเนีย วีนา แจสซี่ และนลินแถมยังมีคนเข้ามาแซวยับจนเจ้าตัวถึงกับโพสต์ว่า จบ ทำไมจะไม่รู้นี่เป็นกูรูนางงาม ปีหน้า รอตาลเคาะต่อ แม่นเวอร์ขอเลขงวดหน้าด้วยนะคะแม่หมอ เจ้าแม่น้ำตาล จุลภาคเคาะแล้วเคาะอีก แม่ก็แน่เกิน สุดยอดกูรูนางงามต้องคนนี้ค่ะ love love จุลภาคโอเคยอมแล้วใบแม่นยิ่งกว่าหวยจ้า น้องน้ำตาลต้องตั้งสำนักแล้วละ แม่นยันลำดับ